สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Thidarat. Thipcharoen อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องบทอาขยาน แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนาง ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เข้าแข้งเข้าขา หน้าเอ็นดู รู้จักเอารัก เข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย ขอบคุณค่ะ